อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมเป็นเช่นเคยครับ Martrakan Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับ นานะครับ ที่ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วครับ ระยะผ่านไปก็เริ่มตั้งไข่ตั้งอะไรสวยงามแล้วครับ เริ่มถอกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ไปกันเลยครับ Let's go. นี่ครับพี่น้องครับ นะ เริ่มถอกแล้วครับ ตั้งตรงสวยดิ่งเลยครับพี่น้องครับ อันนี้นาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง นี่นะ นี่เริ่มถอกแล้วพี่น้องครับ เป็นข้าวมะลิหรือข้าว กข เนี่ย ถอกพร้อมเขาเลยพี่น้องเอ้ย แต่มาเดินนาวันนี้ก็ได้กลิ่นหอมดอกหญ้าครับ เอ้ย ดอกข้าวครับพี่น้องครับ อู้ สวยงามเลยครับ นู่นครับ สุดหูสุดตาครับ เป็นแถวเดียวนะครับ นาผม นี่นะฮะ แถวเดียว 2 ไร่นะครับ กำลังสวยเลยครับพี่น้องครับ นี่ หอมดอกข้าวมากเลยครับ ข้าวอะไรเนาะ ทำไมถอกกับ สงสัยน่าจะเป็นข้าว กข หรือไม่ก็มะลินะครับพี่น้องครับ ถอกพร้อมกันเลยครับผม โอ้โห ไปแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่มันสุกเริ่มเกี่ยวนะครับผม ครับ ไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ